ตกใจอ่ะ <laughs> โอ้ย ทำไมอ่ะ ไปนอนรอในเต็นท์ปะแม่เก็บที่นอนก่อนปะคนเก่งปะ ปะ ปะไปนอนรอในเต็นท์นะ นะนะดูดิ มายืนจ้องแล้วก็ทำไอ้เนี่ยทำน้ำมูกหยดใส่หน้าอะปะ ปะนะไปรอนะไปรอนะ ไปนอนนะคะนะคะแม่ลุกแล้วแม่ลุกแล้วดูดิจมูกเต็มจอแล้วพี่ๆเขาตกใจหรอก ฮะพี่ๆเขาตกใจหรอก ปะ เข้าที่ก่อนนะนะ เงี้ยวเห็นจอที่ ว้าวทุกคนเป็นไงคะ อยากเห็นหน้าใหญ่ๆเห็นยังเห็นจมูกใหญ่ๆเห็นยัง <laughs> เต็นท์ก่อนแม่เก็บที่นอนก่อนเร็วอึ๊บลุกหนูลุกช้าแม่ก็เก็บที่นอนช้านะเร็วลุกอึ๊บ ไปลุกไปไล่เต็นท์ก่อนเออแม่เก็บที่นอนก่อนเออหนูลุกช้าแม่ก็เก็บที่นอนช้า อ่ะไปรอเลยโอเค เยี่ยม นั่นแหละ ไปเร็วลุกขึ้นที่นอนแม่ เออไป ไป ดมหาอะไรล่ะไปแม่จะกิ้งขนเออ อ่ะไหนขนมอยู่ไหนไปหยิบมาให้แม่เร็วมาหยิบขนมมาหยิบขนมมาถุงนึงอ่ะไปเร็ว อ่ะยกมาหยิบถุงไหนได้ล่ะเลือกอีกนะ อึ๊บ มา อุ๊ยอุ๊ยเจ็บไหมลูกเดี๋ยวแม่จะเอาออกแล้วโต๊ะจักรอ่ะ โอ้เจ็บไหม เอามา โอ้ยไหนดูดิไหนดูดิไหนดูหัวแม่งดิ เจ็บไหมเนี่ย โห นั่งอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเออจะได้ไม่ลื่น อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้อีก แถมให้พอดีหัวโขกแม่เลยแถมให้ อ่าวันนี้ได้เยอะเลยโอ้สงสารลูกน้อย หัวโขกจากเอออ่ะ อ่ะ โอเค โอเค เตรียมตัวลงข้างล่างกัน นะคะ ไม่ต้องไปมองถุงขนมลง <laughs> ไม่ต้องขนเลยไปเอาตุ๊กตานู่นไปเร็วเร็วเร็วตุ๊กตามาไม่ถือเหรออ่ะไปถือขึ้นมาอีกโดนตบนะ เออ อ่ะไปไปเลยไม่ถือผ้าอยู่ไป ไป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  เออ อ่ะ อ่ะไปค่ะไปค่ะ เออไปค่ะไปค่ะ โอ้ยยังง่วงอยู่เลยขึ้นไปนอนต่อไหม ไปเอาเอาชามมาเอาชามมาเร็วๆอ่ะ เออไป มาสิไปสิ อืม อ่ะสวัสดีค่ะ เออ สวยได้ของโปรดได้ผักสดของอืมอืมเห็นไม่ได้เลยของโปรดคนสวยทุกอย่างอ่ะที่กินได้อ่ะ <laughs> ที่แม่ให้อ่ะคอยก่อนสิอย่าเพิ่งกระโดดนะคอยนะคอยนะคอย คอยก่อน คอย อ้าวไป เพลิดเพลินเลย แป๊บเดียวอะค่ะหนึ่งใบเนี่ยกินแล้วสะบัดด้วย เฮ้ยเสียงป้ามาหรือเปล่าไปดูดิ เนี่ยป้ามาแล้วนะพาเพลิน ป้ามาแล้วเนี่ยของจริง ป้ามาแล้วของจริงเร็ว ไปรับป้าก่อนไปเอาขนมให้แม่ก่อน เออไปรับสิเอาขนมมาให้แม่ก่อน
อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยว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  ขนมปังปิ้งเจ้าดังย่านวังหิน
อ่าขนมปังปิ้งเจ้าดังย่านวังหิน <laughs> ย่านวังหินเออเอามาเอามาให้ส่งให้แม่ก่อนโอ้ขนมปังอะไรอะไอเนี้ยเหรอ อะไรนะสีพยา โอ้ย ต้องรีบกินเลยนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยให้เย็นเนี่ยจะแข็งมากขนมปังสีพยาเนี่ย เพิ่มอะไรอ่ะกับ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 
คอหมูย่างเจ้าดังย่านวังหิน
อ๋อ คอหมูย่างเจ้าดังย่างวังหิน <laughs> ไม่ใช่ย่านวังหิน อ้าวไปรางวัลค่าเก็บของเออโอ้ย มาอีกแล้วแอปเปิลเจ้าดังย่านวังหิน
แอปเปิลเจ้าดังย่านวังหิน
เออ หมดยางอ้าวให้อีกชิ้นหนึ่งให้อีกใบหนึ่งเอาไปผักเจ้าดังป้าจันเองค่ะโครงการหลวง <laughs> โอ้ย ที่เห็นเห็นนี้รับประทานอาหารเม็ดกันแล้วนะคะทั้งสองตัวนะแม่โอให้เห็นเล็กๆน้อยๆเนาะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โอเค โอเค โอเคกินกินแล้วคนละชามแล้ว มันไม่ใช่ของตัวตัวจะไปอะไรเนี่ย มันไม่ใช่ของตัว เออของป้าเขา เออ ถือไม่ได้หรอกของป้าจันเขาลูก เออ เนี่ยไปเก็บแล้วของป้าจันเขาเนี่ยสองกล่องสามกล่องเนี่ย หมดสิทธิ์ได้รางวัลค่าถือของเพราะว่าไม่ได้ถือ อด อด